สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะช่องของเรานะคะ มีพระแท้บ้านๆดูง่ายมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ ช่องของเรานะคะ เน้นพระแท้ดูง่ายและราคาถูกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะ จะนำพระดีๆ มานำเสนอพี่อีกนะคะ พระนะคะลงขายวันต่อวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่สวยมากนะคะ องค์นี้นะคะขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ เพื่อใครตามหานะคะองค์นี้ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษขายดีนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ สุสานไตรลักษณ์นะคะพี่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เป็นบล็อกนิยมนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ เป็นพระบ้านเดิมๆเลยนะคะพี่ เป็นพระแท้ดูง่ายนะคะ องค์นี้นะคะขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญพ่อดีนะคะ วัดสังฆารามนะคะพี่ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ปีสองห้าศูนย์แปด สภาพใช้พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ องค์พระด้านในนะคะ องค์นี้นะคะขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ปีสองห้าห้าห้านะคะ วัดช้างให้นะคะพี่ตอกโค้ดห้าห้าด้านหลังนะคะ ซองเดิมๆเลยค่ะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพระแท้ดูง่ายนะคะพี่ เดิมๆเลยค่ะพี่ ตอกโค้ดข้างล่างนะคะพี่ห้าห้าสวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรนะคะพี่วัดพิกุลทอง สิงห์บุรีนะคะพี่ปีสองห้าศูนย์แปด เดิมๆเลยนะคะพี่เดิมๆเลยนะ เป็นพระบ้านนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อดินยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ เก่าๆเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นแหนบหลวงพ่อโต๊ะนะคะพี่วัดลาดตาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้นะคะขอที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะองค์นี้นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อใหญ่องค์ตื้อนะคะ วัดพระโตนะคะพี่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแกละนะคะ วัดลำลูกบัวนะคะพี่จังหวัดนครปฐมนะคะ เลี่ยมเก่านะคะพี่ยุคต้นนะคะ องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระศรีมาชัยนะคะ เนื้อดินนะคะพี่หลวงพ่อจรัญนะคะ วัดอัมพวันค่ะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่แปดร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ เป็นพระแท้ดูง่ายนะคะพี่ เก่าเลยนะคะพี่องค์นี้ เก่าแต่ยังสวยอยู่นะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่แปดร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จผงน้ำมันนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ วัดโคสิตารามนะคะ พิมพ์เอวใหญ่นะคะพี่หลังเรียบ เป็นพระแท้ดูง่ายนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองอยู่นะคะพี่ วัดใหม่หนองพระองค์นะคะ ยุคต้นนะคะพี่ เก่านะคะพี่ เผื่อใครชอบนะคะ ปิดตาเก่านะคะ องค์นี้นะคะขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดใหม่นะคะพี่ หนองพระองค์ เป็นหลวงพ่อทองอยู่นะคะ หลังยัน องค์นี้นะคะขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นปลัดขิกนะคะพี่ หลวงปู่เมฆนะคะ วัดลำกระดานนะคะพี่ อันนี้นะคะให้ราคาถูกๆเลยนะคะพี่ เผื่อใครชอบปลัดขิกนะคะ อันนี้นะคะขอที่ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่มาพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งธรรมมุนีนะคะพี่ ปีสองห้าสามเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อแพรนะคะพี่วัดพิกุลทอง สิงห์บุรีนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่ องค์พระด้านในนะคะ เป็นพระบ้านนะคะพี่เดิมๆเลยนะ มีกิ่งข้างในนะคะพี่ องค์นี้นะคะพร้อมกล่องขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะ กล่องสวยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ เมตตาสิทธิ์นะคะ วัดโคสิตารามนะคะพี่ชัยนาท ปีสองห้าหกสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นพระแท้ดูง่ายนะคะพี่ หนูเหมาพระบ้านมานะคะ สวยๆเลยค่ะพี่กล่องก็สวยพระก็สวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่พร้อมกล่องสวยๆเลยนะคะ ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการพระแบบไหน หรือพระชนิดไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ คลิปนะคะ ลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ